OKUCHA MATCHA OKUCHA MATCHA อันนี้ของเอเรียกมาเป็นยูจิมัทฉะแบบยูจิก็คือจะเป็นสาหร่ายนะคะ แบบเป็นกระปุกมาให้นะคะ แล้วก็เป็นซองมาให้แบบนี้ ยังเขียวอยู่บ้านเนี่ย หืม หอมมาก นี่นี่ให้ดู ให้ดูความเขียวของเขานะคะ เดี๋ยวจะเทในนี้ <laughs> เทในนี้แล้วกันนะ เป็นถุงมาให้เราก็เอามาเทใส่ลงไปในกระปุกมัทฉะนะคะ หอมด้วย นี่นี่นี่ในนี้ อันนี้เป็น OKUCHA MATCHA นะคะ ที่ติดตะกร้าไว้ให้ตอนนี้เลย มีความเป็นสีเขียว ก่อนที่เราจะไปตีกับชาเซนที่เป็นไม้ไผ่เนี่ยทุกคนเราต้องไปอุ่นชาเซนก่อน <laughs> เราต้องไปอุ่นชาเซนก่อน เราอะชอบชงกับน้ำเย็นนะคะ ชงน้ำเย็น อันนี้คือไม่ได้มีหลักการอะไรใดๆนะคะ เพราะว่าชอบเองศึกษาเองแล้วก็ลองกินลองทำด้วยตัวเองมาโดยตลอด ชอบแบบไหนก็กินมาแล้วรู้สึกกินแล้วมันรู้สึก fresh ถ้าเป็น clear เนี่ยเอก็จะใช้มัทฉะที่ประมาณสามกรัมนะคะ น้ำตอนตีก็ประมาณห้าสิบ แล้วก็จะใส่น้ำเพิ่มอีกหนึ่งร้อย แต่ว่าตอนกิน กินตอนที่กินอยู่ก็ใส่น้ำเพิ่มอีกนะ คือถ้ารู้สึกว่ากินแล้วมันเข้มเกินไปอย่างเงี้ย เราก็สามารถแบบเจือจางน้ำเข้าไปได้ กินแล้วมันก็รู้สึกแบบ fresh สดชื่น อะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้เดี๋ยวจะไปแช่ชาชาเซนก่อน ลืม เราต้องแช่ไว้ก่อนนะคะทุกคน ชาเซน ถ้าถ้าแปรงเนี่ยชาเซน ชาเซนก็คือก่อนชงจะต้องนำมาแช่น้ำร้อนนะคะ เพื่อให้ตัวแปรงไม้ไผ่เนี่ยเขาแบบบูมเขาแบบคลายตัวเวลาเราตีมันก็จะมีความแบบว่านุ่มมือมากขึ้นนะคะ นี่ก็จะแช่น้ำร้อนไว้ก่อน บางคนที่เขาไม่มีกาน้ำร้อนอะไรเงี้ยก็แบบใช้กาได้เลย แล้วก็ต่อมาก็เป็นถ้วยชาวานะ ถ้วยชาวาที่เอมีตอนนี้ เอ็ม ที ซี เอช นะคะ อันนี้ก็คือกดแข่งกับเขามา อันนี้เป็นถ้วยของ Adapter Cup ใช่ไหมเป็นล่าสุด อันนี้เป็นถ้วยถ้วยแรกที่ได้ที่ได้มานี่ก็จะมีความแบบว่าแคบๆหน่อย คือพอมาตีถ้วยนี้แล้วพอมาตีถ้วยนี้มันต่างกันมากเลยนะ ถ้วยนี้มันจะแบบกว้างๆ ถ้วยนี้มันก็จะแคบๆ ใช่ไหมเออ ตอนนี้ก็คือไปกลายเป็นถ้วยโปรดแล้วนะคะกับ Another Cup อันนี้ได้มาจากงาน Thailand Coffee Fest หนึ่งที่ต้องมีเลยก็คือแปรงร่อนมัทฉะเพื่อที่จะให้มัทฉะมันแบบว่าตีตัวง่าย ถ้าเกิดว่าเราตักแล้วเราตีเลยไม่ได้นะ เพราะว่าตัวมัทฉะมันก็จะมีความเป็นก้อนอะ่ะ มันจะไม่แบบไม่เป็นผงแบบละเอียดแล้วก็ต้องร่อนก่อน อันนี้เป็นที่ร่อนมัทฉะของมูจิมานะคะ ดีมากแบบนี้เลย ใส่ไปประมาณสามกรัม หูยเขียวดีแท้ หุยมัทฉะที่มันเพิ่งแกะกระปุกเนี่ยมันจะร่อนง่ายอยู่นะ นี่นี่นี่เป็นผงแบบนี้ เนี่ยร่อนเสียก็จะเป็นแบบว่า นี่เลย สวยมาก อันนี้เป็นของ อันนี้นะคะ OKUCHA MATCHA ที่ติดตะที่ติดตะกร้าไว้ให้ อันนี้เอกินเป็นแบบยูจินะคะ เนี่ยคือเราเลือกถ้วย Another Cup ที่มันเป็นสีดำเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราอะอยากเห็นความที่มันเป็นสีเขียววันนี้ทุกคนตัดกับตัวที่เป็นถ้วยสีดำมันสวยมาก จริงๆ เนี่ยเห็นปะสวยไหม สวยเกินสามสิบละกันฟีบ โคลีโคลีลงไปก่อน หอมจังเลย แล้วก็จะตีแรงเนาะ สามสิบวิก็แบบว่าเนียนอยู่นะ เห็นบ่ ไม่เห็นเลยดิ เป็นที่ทำน้ำแข็งของฮาโกะ เลิศมาก นี่ ใส่ลงไป เลย คือมันเลิศตรงที่มันแบบแกะง่ายมากจริง เนี่ยเห็นปะ เนี่ยดันออกมาแค่นี้ก็แบบออกมาแล้วอะ ประมาณ ว้าวทุกคนสีสวยมาก หอมมาก อันนี้มันมีเหลือเศษแล้วก็ จะแบบว่าอันนี้เนี่ยนะคะ ฉันรู้สึกว่าร่างกายบอลมัทฉะมากตอนนี้ อืม กินง่ายไรๆ ไม่เขียวเลย ตัวนี้นะ อืม เบาๆหรือว่าใส่น้อย มีความข้าวข้าว กินง่ายมาก ดูท่าร่างกายร่างกายมัทฉะจริง